กอกอ ขอไอไผไม้เอกไผ่
ขอไอไผ่ไม้เอกไผ่
กอไผ่ อัดวิดีโออยู่นะคะ กอนอกรไม้โทก้อน
กอนอกรไม้โทก้อน
หออีนอหิน ก้อนหิน กออะกะ หอรออำหลำไม้เอกลำ ปอลออีปลี กะหล่ำปลี ต่อไปค่ะคำที่สี่กออะบอกับ นักเรียนช่วยกันอ่านด้วยนะคะ ขออาวอขาวไม้โทข้าว กับข้าว กออางอกลาง กอเองอเกง ขออาขา สออะนอสันไม้โทสั้น กางเกงขาสั้น